สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกันแล้วกันครับ
บ่ได้
ฮะ
มันค่ำแล้วมันบ่ทัน
ก็มื้อใหม่ไงก็บอกเราไง
เออวันจันทร์พุ่นล่ะเลาว่า
เอาวันจันทร์ได้ไปหยังบ่ล่ะ
โอ้แล้วเฮาได้ไปแต่ว่าเลาบ่รู้เลามาโลด
อาหารอีสาน หมกหน่อไม้ ทำบุญวันเข้าพรรษาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องก็ หน้ามืดหน้ามืด หน้ามืดครับพี่น้อง นี่มีแสงมาหน่อยหนึงครับ นี่มีแสงมาหน่อยนึง สวัสดียามเย็นครับทุกคน สวัสดีพี่น้องของฝ่ายสุขุสุขคนเด้อครับผม
هكذا تم.
ผมเอาเขาเอง ไม่แล้วมาอยู่ในหมู่บ้านได้ไง ไม่ใช่นี่ ไปเลยครับ ทุกก็ไม่ดี ไม่ดีครับแค่เลยไม่ดีครับ
อืม
ไปเลยครับเดี๋ยวผมผิดแล้ว ใครครับ ใครแต่ละวันกี่คน ไม่เอาหรอกว่ากี่คนหนึ่งสองสามล้วงคนนั้นไม่คนนั้นใครไม่เอา ไม่ครับอันนั้นให้น้องอะไรเป็นใครเลย เดี๋ยวไม่อนุญาตถ่ายนะครับไม่อนุญาตนะ ครับคุณเป็นใคร ไม่เดี๋ยวล้วง นะ ครับ ตั้งแต่ไอ้นี่ ผมรับเรียกตัวได้แกนะถ้าผมแกะไอ้นี่ออกนะแต่คืนมึงจะเป็นแค่แกะนี่ออกบอกให้กูเรียนมา ทีนี้ที่โยนในเราที่ใครตามรถไปแล้วอ้าวเขาเนี่ยไอ้เหี้ยมึงบอกไปไอ้เหี้ยเนี่ยกระโดดติดตามเอาไว้ แล้วมันออกคิดไปดีชมเมามันเอาคิดตา ไอ้เหี้ยทำมาไม่ดีบอกกูแล้วไอ้สัตว์ไปโยนยุกกูในงานเหรอยังกูพูดไหม ถ้าใช่เลยออกให้มันหมดดิมึงส่งเขาไอ้หัวเลย ผมจะบอกทำมาดิ วันไม้รอหน้า วันมูวันครับวันนี้ เฮ้ยกูได้ยินเปล่ามาตรวจสอบผมไหม ถ้าเขาโตไหมผมไม่มาบอกเขาบอกผมว่าเขาโตเนี่ย ถ้าประธานที่เขาบอกผมไม่เขาแต่ผมทำใจเราครับต้องข้าวมันก็รู้ไปโอ้
เบิ่งข่าวครับพี่น้อง
นะ
เบิ่งข่าวยามมื้อแลง
ถ้าผมทำผมบอกเองนะไปเลยใจเรา ผมต้องไปที่เขามาคุยกับจะได้แบบ ผมจอทหารมากูทหารอย่างนี้กูต้อง ไม่รู้มันแต่ว่าถ้าเขาอยู่นี่มันจะกลับมาหาอย่างนี้พอมาก็ตอนหลงไปผม เดินมาอ่ะผมว่านั่งไปอ่ะผมบอกตรงมาเลยตามหัวลามัน ที่ช่วยแม่จะไปบอกกับสองงานขึ้นมาความได้ กูอยู่แล้วกูแข็ง ตอนนั้นจะบอกอยากกูเอาไป15 ล้านบอกเลย เก่งจริงเปล่า แน่จริงออกมาจากรูนะกูออกมาแล้ว พวกกูไม่ต้องออกมาแล้วนี่พี่กูพวกกูนะ กูในไลฟ์จริงบ้านนครบาลกูพวกกู นครบาลไปนครบาลเก้าพ่อค้าตะไคร้ทอดพี่พลอยพวกกูนักข่าวช่องแปดช่องอะไรอะ อมรินทร์พวกกูมาเดียว ทุกเวลาเรียนพวกกู กูค้าขายอาวุธเหรออาวุธที่ถูกกฎหมายมีใบ ซื้อขายทำอะไรทำบุญเลี้ยงเด็กไปดูทุกวันเด็กกูไปไหน ตอนกูมีตังค์กูเหลือเหรอแจกคนหมด ที่อ่ะ แล้วไม่ติมาคุย ไม่ได้ แต่ถ้าคุณเอามันอ่ะ ยืนได้คนที่มาสร้างมันอยู่
งั้นเดี๋ยวนี้กันนะ
มีคนไม่ให้นะมีไม่ให้นะ
โอเค เดี๋ยว
ผมต้องผิวให้หลามาเบียร์เว้ย ไอ้ลูกไปก็ต้องไม่มีแรงไม่น่าไปนะ ได้ครับได้ ได้ครับไอ้ผิดพลาดก็ขอโทษครับ ไม่ว่านะก็มีว่า ไปบ้านไปที่อะไรกันคุยได้กันต้องคน รู้เยอะก็ไม่หรอกเดี๋ยวไม่ต้องเยอะ ไปคุยได้ครับ ไม่เอาครับไปรถผมถ้าไปรถคนอื่นเขาจะคิดยังไงคนอื่นคิดยังไงไปรถผมขับเองดีกว่านะ ผมยอมเจ็บผมทนได้ แต่ตำรวจผมมาดีเพราะเห็นไหมอดีตเยอะมากแล้วถูกปะล่ะขอความคุ้มกันจากตำรวจดีกว่าท่านก็เลยขึ้นขอตำรวจมันรับการตำรวจได้ไหม ครับ
อย่างตัวคุณ
มีกันครับที่ขายไปช่วยกว่าครับที่โอ้อะไรสมัยก่อนเรา อ๋อเป็นเรื่องสร้อยคอไปช่วยคนครับ ครับ เวลาแล้วเขามีตังค์คืนก็อะไรที่ผมไม่ไหวก็เอามาขายตรงกระโดดตรวจสอบไม่ใครกล้าซื้อ
ใช้ได้ปกติไหมครับ
ไม่รู้ว่าไม่เคยจับเลยครับ ใส่ พกขึ้นมา
ตอนนี้กังวลไหมพี่สังคมเริ่ม
ไม่ครับไม่ครับอยู่ดีครับเดี๋ยวเขาไม่แล้วครับต้องตามมาที่ต้องตามมาครับ เขามีย้ายเสียครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงมา เฮ้ยที่นอนเว้ยกูนอนเว้ย นอนเมืองที่เสียงดังเข้าร่างตัว มีแรงครับหัว สบายดีจ้าหลักเดียวก็เลี้ยงมาไม่จ้าจับมือดีจับมือดี เฮ้ยอยากจับอะ กล้าจับเปล่าเขาจะขวางนี่รุ่นโลกทาง เช็ดขาปวดมากเลย โอ้ยเครียดทำไมล่ะทำอะไรผิด เฮ้ยง่ายๆผมทำตามนักเลง ผม
อะไรพูดจริงทำจริงเหรอ
ไม่แน่ครับใครจริงกับเราเราก็จริงกับเขาเสียป่ะ อยากเสียก็เลี้ยวมา เฮ้ยที่นอนเว้ยกูนอนเว้ย นอนเมืองที่เสียงดังเข้าร่างตัว มีแรงครับหัวอนาคตมืดมัว มีผัวเรียนนอนทางแย่ครับหาเมียเรียนนอนครับ เลี้ยวจากเลี้ยวก็เลี้ยวมาอ๋ออ๋ออ๋อ
ประเทศจีนพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์แบบหอคอยคู่ ในมณฑล
เผยคำตอบทำไมเราไม่เคยเจอโครงกระดูกในซากเรือไททานิกทั้งที่มีคนตายเป็นพันคน เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัส มีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่โลกไม่ลืม เมื่อเรือสำราญสุดหรูอย่างไททานิกประสบอุบัติเหตุจมลงก้นทะเลมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อปีคศ 1912 หรือประมาณ 112 ปีก่อนค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,500 คน เหตุการณ์นี้นะคะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน มีการศึกษาค้นคว้าไม่จบไม่สิ้นค่ะ คำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยนะคะ เมื่อมีการสำรวจซากเรือไททานิกเราจะเห็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ในเรือ แต่ทำไมเราถึงไม่เคยพบซากชิ้นส่วนของโครงกระดูกมนุษย์ในก้นมหาสมุทรเลย ทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นายโรเบิร์ต บัตลาร์ดผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจทะเลลึก ผู้ค้นพบซากเรือไททานิกเป็นคนแรกในปี 1985 ได้ออกมาอธิบายเอาไว้ค่ะบอกว่าองค์ประกอบทางเคมีของน้ำทะเลที่อยู่ลึกลงไป จนถึงระดับหนึ่งนั้น เป็นตัวการสำคัญที่สามารถสลายโครงกระดูกมนุษย์ได้ค่ะ สืบเนื่องมาจากน้ำทะเลที่อยู่ลึกมากๆ จะอยู่ในสภาพที่พร่องสารแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของน้ำทะเล ไม่เหมือนกับน้ำทะเลที่อยู่ด้านบน ที่ผิวน้ำจะอิ่มตัวด้วยสารนี้ค่ะ โดยสารแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ เป็นองค์ประกอบสำคัญของกระดูกคนและสัตว์ เมื่อสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว เนื้อหนังโดนกินหรือว่าย่อยสลายไปจนหมดก็จะเหลือแต่โครงกระดูก น้ำทะเลนี่แหละค่ะ ก็จะทำให้ชิ้นส่วนกระดูกละลายหายไปนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเรือ RMS Titanic เรือเดินสมุทรสุดหรูจมลงในช่วงเวลาเช้าตรู่ของวันที่ 15 เมษายน คศ 1912 ในมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ วันที่ 4 ในการเดินทางครั้งแรกของเรือจากเซาท์แฮมป์ตันไปนครนิวยอร์ก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,500 คน จากจำนวนคนบนเรือประมาณ 2,224 คนค่ะ ด้วยเหตุที่เมื่อไททานิกจม ผู้โดยสารและก็ลูกเรือมากกว่าพันคนบนเรือ ต่างกระโดดน้ำหรือว่าตกลงไปในน้ำค่ะ เกือบทุกคนจมน้ำตาย หรือว่าเสียชีวิตภายในไม่กี่นาที เนื่องจากผลของสภาวะช็อกกับความเย็นของน้ำค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ เป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางทะเลที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณผู้ชมคะเรื่องราวการอับปางของเรือไททานิกเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องค่ะ นับจากเหตุการณ์อับปางกว่า100 ปีก่อน เรื่องราวนี้นะคะยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังไปทั่วโลกเมื่อปี 1997 ค่ะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้ผู้กำกับชื่อดังอย่างเจมส์เคเมรอน นอกจากนี้ค่ะยังได้ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอ กับเคทวินสเลตรับบทนำด้วยค่ะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรือไททานิกที่โด่งดังที่สุด แม้ว่าเหตุการณ์นี้นะคะจะผ่านไปแล้วถึง 112 ปี แต่ว่าโลกก็ยังไม่ลืมกับโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอให้ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่สุคติ ข่าวสดรีแคปวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดผู้นำ
บริษัทดอนแอโรสเปซได้รับการอนุมัติจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศนิวซีแลนด์ให้ทดสอบการบินของต้นแบบเครื่องบินอวกาศ Mark II Aurora ที่ระดับความสูงถึง 80,000 ฟุต หรือประมาณ 25 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก โดยเป็นการทดสอบหลังจากที่บริษัทได้พัฒนาเครื่องบินอวกาศรุ่นดังกล่าวมาเป็นเวลาประมาณ 3 ปีค่ะสำหรับเครื่องบินอวกาศ Mark II Aurora ยังเป็นเครื่องบินทดสอบนะคะ ที่ตัวต้นแบบมีความยาว 4.8 เมตร มีน้ำหนักเครื่องเปล่าอยู่ที่ 75 กิโลกรัม แล้วก็ได้ผ่านการทดสอบเฟสที่ 1 ในปี 2021 มาแล้วกว่า 47 ครั้ง แต่ว่าไม่ได้ทดสอบบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เนื่องจากว่าเป็นการทดสอบเครื่องยนต์เท่านั้น แต่ว่าในปัจจุบันนี้เครื่องบินได้เข้าสู่การทดสอบเฟสที่ 2 แล้ว และได้ทำการบินทดสอบบนท้องฟ้าครั้งแรกไปเมื่อช่วงปี 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมา โดยใช้ระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์จรวดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และน้ำมันก๊าซ โดยทำความเร็วได้ประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูงราว 1.8 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน สำหรับเป้าหมายในการทดสอบครั้งถัดไปจะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปี 2024 นี้ค่ะ บริษัทตั้งเป้าว่าเครื่องบินจะต้องทำความเร็วให้ได้ถึง 1.1 มัคหรือว่าราวๆ 1,350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูงประมาณ 21 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน ก่อนที่จะเพิ่มระดับความสูงเป็นประมาณ 25 กิโลเมตร และเป้าหมายต่อไปก็คือการพัฒนาให้ตัวเครื่องบินทำความเร็วให้ได้ถึง 3 มัคหรือว่าประมาณ 1,675 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูง 100 กิโลเมตร และใช้เวลาบนอวกาศช่วงสั้นๆ ราว 180 วินาทีค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าบริษัทประสบความสำเร็จในการทดสอบเครื่องบินอวกาศ ก็จะนับเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ท่ามกลางการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องบินอวกาศความเร็วเหนือเสียง จากบริษัทเอกชนต่างๆ และอาจจะนำไปสู่ยุคใหม่ของการขนส่งทางอากาศที่มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
Zap Energy สตาร์ทอัพด้านพลังงานจากสหรัฐอเมริกา ประสบความสำเร็จในการทำดวงอาทิตย์เทียม หรือการสร้างพลังงานแบบนิวเคลียร์ฟิวชันที่อุณหภูมิระดับเดียวกันกับดวงอาทิตย์ ด้วยอุปกรณ์ขนาดใกล้เคียงกันกับเตาปิ้งเท่านั้น ความสำเร็จดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในวงการ เนื่องจากนิวเคลียร์ฟิวชันในปัจจุบัน นิยมใช้วิธีการสร้างพลาสมาจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ด้วยการใช้สารตัวนำยิ่งยวด หรือซูเปอร์คอนดักเตอร์ แต่ต้องแลกมาด้วยพื้นที่ติดตั้งในระบบขนาดใหญ่และต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง ในขณะที่ Zap Energy ได้พัฒนาระบบดวงอาทิตย์เทียมหรือนิวเคลียร์ฟิวชันโดยเทคโนโลยี Z-Pinch ที่ใช้ระบบกักเก็บแบบใหม่ โดยการสร้างพลาสมาภายในระบบพิเศษ ซ้อนทับในอุปกรณ์อีกทีหนึ่ง เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแทนการใช้สารซูเปอร์คอนดักเตอร์ทำให้มีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า รวมถึงประหยัดพื้นที่ในการออกแบบระบบมากกว่า การสร้างพลาสมาตามเทคโนโลยี Z-Pinch จะทำผ่านตัวอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นท่อกระบอกความยาว 2 เมตร ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันกับเตาปิ้งบาร์บีคิวที่นิยมใช้กันในประเทศสหรัฐอเมริกา และปล่อยกระแสไฟฟ้ากำลังสูงเพื่อกระตุ้นให้พลาสมาเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และยิงลำแสงสีเขียวผ่านสนามดังกล่าว ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันในที่สุด โดยทีมนักวิจัยจากห้องวิจัยแห่งชาติลอเรนซ์ ลิเวอร์มอร์ และมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโก ได้ทำการทดลองและบันทึกผลที่ได้จากกระบวนการดังกล่าว และพบว่าพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันที่ได้มีค่าอยู่ที่ 1-3 กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งสามารถคำนวณเป็นค่าอุณหภูมิได้ระหว่าง 11-37 ล้านองศาเซลเซียส ผลการทดลองนี้พิสูจน์ว่าเทคโนโลยีนี้สามารถสร้างนิวเคลียร์ฟิวชันโดยมีอุณหภูมิในระดับเดียวกันกับแกนกลางของดวงอาทิตย์ที่ 15 ล้านองศาเซลเซียส โดยไม่ต้องพึ่งพิงการใช้งานแม่เหล็กที่เหนี่ยวนำด้วยสารซูเปอร์คอนดักเตอร์ หรือการยิงลำแสงเลเซอร์เข้มข้นสูง ซึ่งทั้งสองอย่างล้วนเป็นต้นทุนมหาศาลที่เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการชะลอการพัฒนานิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ในปัจจุบัน โดยงานวิจัยดังกล่าวได้ตีพิมพ์ลงในวารสารวิชาการ Physical Review Letters เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้บริษัทจะเตรียมพัฒนาโครงการใหม่ที่สามารถสร้างพลังงานในปริมาณที่ทำได้มากกว่าตอนนี้ถึง 10 เท่าในอนาคต
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชายที่เกิดในปีขาล พ.ศ. 2529 กลายเป็นสัตว์ราศีที่ร่ำรวยที่สุดในปี 2567 ชีวิตเจริญรุ่งเรืองด้วยดวงดาวอันเป็นมงคลมากมาย ส่องดวงชะตา เงินทองกองเต็มบ้าน นี่คือคำทำนายจากผู้เชี่ยวชาญด้านดวงชะตา เผยมีความแม่นยำ 100%
และนี่คือยาสเตอร์กิน
สมมติว่านี่เป็นแม็กที่ยังไม่ได้ดันกูจะ drop
วันนี้ค่ะจะพาไปดูผลงานของนักศึกษาจากออสเตรเลีย
มาแล้วมาแล้วเอา